สวัสดีครับก็ สโคปเลยนะครับว่า ตามระเบียบข้อบังคับนะครับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยตำแหน่งและการเทียบตำแหน่งบังคับบัญชาข้าราชการกลาโหมนะครับ ปี 2501 นะครับอันนี้ จากการค้นหาข้อมูลล่าสุดอันนี้ก็คือน่าจะล่าสุดนะครับแต่พี่ไม่แน่ใจนะครับ คือมีน้องบางคนเนี่ยนะครับ บอกพี่ว่าถ้าพี่ไม่แน่ใจเนี่ยนะครับพี่จะมาทำคลิปทำไมก็คือ คือ แต่จะบอกน้องนี้นะครับว่าระเบียบคำสั่งอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับดังนั้นเนี่ย คอยติดตามนะครับคอยติดตามพี่เองก็ต้องคอยติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับการที่พี่จะมาทำคลิปอะไรให้เป็นความรู้กับน้องๆเนี่ยก็พี่ก็ทำข่าว ทำการบ้านมาอยู่แต่เพียงแต่ว่าการบ้านของพี่เนี่ยมันด้วยเวลาด้วยสถานการณ์อื่นๆพี่อาจจะไม่ได้รับสาร ข้อมูลที่มันอัปเดตนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ก็อาจจะมีผิดพลาดในข้อมูลนะครับแต่ว่าพี่ก็เก็บ คำนั้นที่น้องทักท้วงพี่มานะพี่ก็ มาทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่เป็น กระชับได้ใจความแล้วก็ถูกต้องกับน้องๆนะครับ คือไม่มีใครอยากจะให้ข้อมูลผิดครับจริงๆพี่ก็พยายามทำข้อมูลให้มันถูกแหละนะครับ ก็สรุปนะครับที่จะให้ดูคลิปนี้ก็คือพ.ศ. 2501 เนี่ยเขาเปรียบเทียบไว้ว่านะครับประเด็นมันไม่ได้มีอะไรประเด็นก็คือตรงที่จ่าพิเศษหรือว่าจ่าป.3 เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเทียบเท่าระดับ3นะครับจริงๆเนี่ยพี่ก็อยากรู้ว่าถ้าใครแบบมีข้อมูลป.3 เขาเทียบยังไงนะครับก็อยากจะให้ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับแต่ว่าจ่าพิเศษหรือว่าจ่าป.3 หรือว่าในดาบเนี่ยเขาเทียบเท่าระดับ3ในตัวของ กระทรวงกลาโหมแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นกลาโหมแสดงว่าในดาบก็คงจะต้องเป็น ยังเป็นระดับ2อยู่นะครับแต่เอาทั้งนั้นทั้งนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ข้อสังเกตหรือว่าข้อที่เราจะเอา มาคุยกันมาถกกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเอางี้แล้วกันนะครับ การค้ำประกันของนักเรียนในสิบทหารบกขอให้ไปที่สัญญาบัตรก่อนนะครับถ้าเป็นทหารนะครับขอให้ไปที่สัญญาบัตรก่อนนะครับเอาตามนี้นะส่วนที่ประเด็นที่เราจะถกไม่ถกกันเนี่ยค่อยมาว่ากันนะครับอันนี้เอาไว้หลังที่ทำสัญญากันนะครับ ก็คือสรุปก็คืออยากจะให้เป็น ในระดับสัญญาบัตรนะครับนั่นแหละที่คลิปที่จะมาบอกวันนี้นะครับ ไม่ได้มาทำอะไรนะแต่ว่าพี่ก็คือแบบ ไม่มีใครอยากจะให้ข้อมูลผิดนะครับอยากจะให้ข้อมูลถูกหมดแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่า ด้วยเวลาด้วยการทำการบ้านด้วยการรับข่าวสารที่อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับทั้งนั้นที่นี้เนี่ยพี่ใช้คำว่าไม่แน่ใจนะครับคำว่าไม่แน่ใจของพี่ก็คือไม่แน่ใจจริงๆนะครับถ้าแน่ใจก็คือบอกว่าแน่ใจนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ใช้คำว่าแน่ใจ กับสิ่งที่แน่ใจและใช้กับไม่แน่ใจในสิ่งที่พี่ไม่แน่ใจเพราะพี่ไม่แน่ใจพี่ก็เลยพูดไงนะครับแล้วน้องมาบอกว่าพี่ไม่แน่ใจมาทำคลิป พี่ผิดหรอวะ <laughs> น้อง ต้องเติบโตไปในกองทัพอ่ะเดี๋ยวน้องก็จะรู้เองนะครับ การวิจารณ์ใครเนี่ยวิจารณ์ได้ก็โอเคนะ ขอบคุณนะครับ ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเจอกัน เจอพี่นี่แหละมึงอยู่ในกองทัพบกมึงไงมึงเจอพี่แน่